ปัจจุบัน โลกดิจิทัลแห่งนี้เป็นที่ให้เราได้สื่อสาร แลกเปลี่ยนความคิด ความรู้ เป็นร้านค้า ร้านอาหาร ธนาคาร เป็นโรงเรียน เป็นหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ วิทยุ ร้านเกม เป็นทุกอย่างให้เราได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ การขาดความรู้ การใช้งานที่ไม่ถูกวิธี และภัยมืดต่างๆ ที่เข้ามา ก็อาจจะทำให้เราหมดรักกับโลกดิจิทัลที่กว้างใหญ่ใบนี้ได้ มีแต่การรู้เท่าทันที่จะทำให้เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยที่สุด EDC หรือหลักสูตร ETDA Digital Citizen ร่วมผลักดันสังคมให้มีภูมิคุ้มกันในการใช้สื่อออนไลน์ อยากให้คนไทยทุกคนได้ร่วมเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพ เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสู่ยุคดิจิทัล สร้างความตระหนักรู้ สามารถใช้งานและทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย ด้วยหลักสูตร ETDA Digital Citizen ที่ครอบคลุมกรอบความฉลาดทางดิจิทัลทั้ง 5 ด้าน 1. Digital Identity อัตลักษณ์ดิจิทัล การสร้างตัวตนที่ดีในโลกออนไลน์ 2. Digital Use การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม คุ้มค่า ถูกที่ ถูกเวลา และไม่ลุ่มหลงกับเทคโนโลยี 3. Digital Security การจัดการความปลอดภัยในโลกดิจิทัล และรู้จักวิธีการรับมือกับภัยคุกคาม 4. การรู้เท่าทันดิจิทัล Digital Literacy สร้างกรอบความรู้ทางดิจิทัลให้รอบด้าน และสามารถสร้างสื่อดิจิทัลได้อย่างสร้างสรรค์ 5. การสื่อสารดิจิทัล Digital Communication ผลกระทบจากการสร้างร่องรอยดิจิทัล และการสร้างความร่วมมือบนโลกออนไลน์ EDC ได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย พร้อมกับได้ต่อยอดองค์ความรู้ใหม่นำมาปรับหลักสูตรให้อัปเดตไปกับโลกที่พัฒนาอย่างไม่มีวันหยุด เปิดโอกาสให้คนไทยทุกช่วงวัยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเรียนรู้ อบรม ยกระดับทักษะ ศักยภาพ สู่การเป็น EDC Trainer ส่งต่อความรู้สู่สังคมให้เทรนเนอร์ดิจิทัลรุ่นต่อๆไป สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างความยั่งยืน ร่วมกันผสานความร่วมมือเพื่อส่งต่อความรู้ด้านดิจิทัลไปด้วยกัน ETDA Digital Citizen by ETDA.